สิเฮ็ดบุญแจกให้เอื้อยก็บ่ได้นอน
มื้ออื่นนี่ก็สิไปซื้อสิเฮ็ดบุญนั่นแหละ
เตรียมเครื่องเตรียมของนะว่าแล้วกันเนาะ
โดย
เพราะว่ามัน มีเงินหั้นนะพี่น้องก็อยากเฮ็ดให้มัน
โดย
แต่ว่าโจกเงินก็ย้านเงินหมด
แล้ว เพราะว่าเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลนี่ก็คือได้ยินทางน้องๆเพิ่นเว้านี่ก็โอ้ หลายเทื่ออยู่พี่น้องเนาะแต่ก็บ่ได้มีโอกาส โดยพี่น้องกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิร์ดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเอ้ย กะ
โดย
มาพบมาพ้อกับบ่าวคำและก็บ่าวจิตเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยพี่น้อง
<laughs> ก็คือมื้อนี้พาพี่พาน้องมา อยู่บ้าน น้องนงเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
มันนักกระทิง
นี่ บ้านนากระทิง
พี่น้องเอ้ย แม่น
ทางหลังนี่ก็เป็นเฮือนของไอ้เวียงเพิ่น เนาะบ่จิตเอ้ย
เพิ่นบ่อยู่ได้นี่พี่น้องเอ้ย
บ่อยู่บ่มื้อนี้
จักเพิ่นไปไสพี่น้อง
เพราะแต่ว่าแนมไปเพราะแต่ว่าปิดประตู
ปิดประตู
เนาะ
มีแต่น้องนุ่งเพิ่นกับน้องแหน่ ที่ว่าทางบ่จิตเอง มาแล้ว เข้าไปถามไทยกับเพิ่นได้ล่ะพี่น้อง
ที่ว่าหลักๆมื้อนี้ก็คือ
ตั้งใจมาหาทางน้องนุ่งเพิ่น
ตั้งใจเนาะตั้งใจมาหาน้องๆเพิ่นพี่น้องเลย
แม่น
ก็พอดีเย็นเพิ่นอยู่เนาะ อยู่เฮือนพอดีอยู่พี่น้องเลยเนาะ
แม่นพี่น้องเอ้ย ก็คือมื้อนี้น่ะจุดประสงค์มามื้อนี้ก็เป็นอันน่ะ จุดประสงค์ของทางคณะผู้ใหญ่เพิ่น ให้ทางบ่จิตเองเนี่ยเป็นสะพานบุญให้เนาะกับบ่คำเนาะบ่คำ
เนาะ แม่น
ก็เลยพากันมามอบเงินเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย จำนวนก็11ล้าน
11 ล้านพี่น้องเอ้ย
1 แสนพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
ก็
เด้อเนาะ
หลายได้
หลายอยู่พี่น้องเอ้ย
หลายพี่น้องก็เป็นเงินของทางคณะไอ้ทอมมี่ ไอ้ทอมมี่อยู่ที่สหรัฐอเมริกาพี่น้อง
เพิ่น โอ้โห
สงสารทางน้องนุ่งเพิ่นว่า ก็เลยแบบว่าฝากเงินมาไว้ ให้ทางน้องนุ่งเพิ่นแล้วก็ไปถามเบิ่งได้บ่คำว่า
เลยเนาะ
เงินจำนวนนั้นหลายขนาดนี้ทางน้องเพิ่นสิเอาไปใช้จ่ายอย่างนี้แต่ก็บอกเพิ่นอยู่พี่น้องว่าใช้จ่ายก็ให้ระมัดระวังอย่าฟุ่มเฟือยเนาะ
เนาะ แม่น ประหยัดเนาะ
ประหยัดนำว่า
ตามที่ว่าเราได้ยินหรือว่าเราถามเพิ่นตอนนั้นคือว่า โอ้ เนาะ
มีหยัง
ค่า ยาพ่อแน่เนาะ
โอ
ที่ว่าเพิ่นยืมมันเด้บ่จิตโอ้
้
แล้วก็เฮ็ดบุญเฮ็ดศีลแน่เดี๋ยวบ่คำสิพาพี่พ่อน้องเข้าไปถามเบิ่งนั่นแหละ
โดย
พี่น้องเอ้ย
เอาพี่น้องจังได๋ก็ขอบคุญ
แม่นเนาะ
ทางไอ้ทอมมี่หลายๆเด้อที่ว่าให้ทางบ่จิตแล้วก็บ่คำเป็นสะพานบุญให้เนาะขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อสาธุสาธุ
แม่น สาธุ
ไปบ่คำบัดนี้เนาะ
ไปวันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอเคพี่น้องเอ้ย
เด้อ นี่ก่อนที่เข้าไปทักทายทางน้องเพิ่นกับพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่คำสิพา พี่พาน้อง เลาะทั่วเบิ่งเพื่อนของไอ้เวียงเพิ่นเนาะ เพิ่นเทคานกันแล้วได้พี่น้อง เทคานนี่ ก็ขึ้นหน่อยหนึงแล้วก็เทคานเนาะเพิ่น นี่แต่ว่ายังบ่ทันมาคั่วทางในเพิ่นกับพี่น้องเอ้ย เสียงก็อยากแหบๆหน่อยเด้อพี่น้องเพราะว่าเป็นหวัดนี่ เป็นหวัด โอ้4-5 มื้อเลย ยังบ่ทันเช้าอยู่พี่น้องเนาะ ลมเนี่ยบรรยากาศช่วงนี้ก็ได้ลม ขับรถมาป๊าดพี่น้องเอ้ยเพื่อฮอดหย่อลมบ่แม่นง่าย แห้งเลยนะพี่น้อง โอ้หลังใหญ่หลังโตเนาะ คักแล้ว แต่ว่ามามื้อนี้อันเราบ่อยู่เฮือนพี่น้องเลยเนาะ ซาเล้งแล้วก็บ่อยู่เลย อัดประตูตะม่อมอยู่ อัดประตูไว้อยู่ นอนเข้าในบ้านบ่ด้วยจังไดเนาะ โอ้ ไป่ะพี่น้องเดี๋ยวบ่คำสิพาพี่พาน้อง เข้าไป หาน้องลงเพิ่นเนาะ ไปก่อนเด้อบ่จิตเด้อ
โดยโดยโดย
แล้วก็มา อัน ยินดีนำเพิ่นแน่พี่น้องเนาะที่ว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ อัน ช่วยเรา มอบเงินมอบคำ มากับสองคนอ้ายน้องพี่น้องมื้อนี้เนาะ อยู่ไสเด้ขึ้นจิลีอยู่แท้
โดย
<coughs> น้องนง อยู่บ่ ไปเลยไปทางใด พี่น้องพี่น้อง โอ้ อยู่พี่เฉินเนาะ ก็ตามหาอยู่ก็ดีเอาสบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสุขุสุคน
โดยสบายดี
จังแม่นคักแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เหียแต่ว่ามันล่มเนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งบ่คันสิปรับกล้องกันเด้อพี่น้องเอ้ย
จริง
โดนบ่
ฮะ
เมื่อกี้โดนบ่
บ่ปานใด <laughs>
<laughs> นอนแล้ว
เด้ออยู่กันครบหน้าครบตามื้อนี้ยังแต่พ่อกับแม่เนาะบ่ได้ออกมา
โดย
จังได๋ซะทางพ่อได้ไปจังได๋ใครแน่ล่ะบ่
ก็ส่ำนั้นแหละพอไข้ก็บ่ไข้ แบบ จักสิเว้าแนวใด
แบบ บ่ปานใดเนาะเนาะบ่ได้กันเนาะ
โดย
เบิ่งเบิ่งพี่น้องบ่คำสิเข้าไปนั่งพุ่นก่อน ลมนี่เด้อพี่น้องเอ้ยจักสิได้ยินนึก เสียงน้องๆเพิ่นอยู่บ่แหละ นั่งนี่แหละ <laughs> แต่ว่าเรื่องคือเรื่องยาได้ใช่เนาะ
ยังบ่ได้ซื้อ
เบิดแล้วที่ว่าเพิ่นไปกวดชุดก่อน
โดยเบิดแล้ว
ค่าเงินค่ายาอาม่าเนี่ย ชุดหนึ่งนี่อาม่าชุดหนึ่งเพิ่นเอาเท่าไหร่
ลาทาง
อ๋อ พี่น้องเนาะ ล้านห้าพุ่น
โดย
แต่ว่าเงินจำนวนล้านห้านะเฮายืมเพิ่น
โดยยืมเงินเพิ่น
โดย
ก็คืออันมามื้อนี้ก็คือเห็นนั่นแหละพี่น้องเนาะ ดีมุกดีใจนำน้องเพิ่นอยู่ เงินจำนวนนี้ก็มีแต่ว่าสิอันเฮ็ดจังไดบัดเอาไปใช้จ่ายหยังแหน่
เอาไปเฮ็ดบุญแจกให้เอื้อย
บุญแจกให้เอื้อยนำ
โดย
แล้วก็ใช้หนี้ใช้สินเนาะ
โดย
ใช้หนี้ใช้สินที่ว่ายืมกู้มานั่นแหละพี่น้องเลยเนาะ แล้วก็เฮ็ดบุญแจกแน่บัดนี้ เพราะว่ามันก็โดนเลยเนาะ
โดย
โดนเลยพี่น้องเลยก็เลย เฮ็ดให้มันวิดมันวาง จังได้จะพากันออกมามื้อนี้กินข้าวกินน้ำหรือบ่
กินแล้ว
ข้าวเที่ยงดิ
เอาเที่ยง
ข้าวเที่ยงนี่กินแล้ว
โดย
<laughs> ได้ยังกินบอกพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเด้อ
กินนะบ่า
อาบัง
โดย
อาบังพี่น้องเลยเนาะ <laughs> หลายอันพี่หลายน้องคือสิฮู้กันอยู่ มาเรื่อยอยู่พี่น้องเลย คือจะได้ยินคำนี้อยู่ <laughs> ยังมีอยู่เดี๋ยวนี้หน่อไม้ หรือว่าหน่อไม้
โดยมีอยู่แต่ว่ามันบ่หลายปานใด
บ่หลายปานใดกินนอกินแต่นอมันนี่บ่อยากมีปานใดมีแต่แหนงเนาะ
โดย
มีแต่แหนงมันนะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังไดกินบาด
เอ
แกงเอา
โดย
โอ้คักแล้วพี่น้องเอ้ยสิหลายแต่ว่ามาบ่ทันเนาะ
โดย
<laughs> เกิดว่ามาทันน่ะยังว่าพอสิได้ตักยำน้ำอยู่พี่น้องเอ้ยจักบวงจักชอง
น้องใหม่ น้องว่าคิดว่าอายบ่มาแล้วว่ากินเบิดเลย
เนาะ <laughs> บ่ค้างครับ
โดย
<laughs> แต่ว่ามื้อนี้เราบ่ได้ไปโรงเรียนเนาะมื้อเนาะ
โดยน้องไปผูกแขนเพิ่นเลยไปโรงเรียนบ่ทันหมู่
เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ในบ้าน
ลดความ ลดความ
รถความ
โดย
รถใหญ่บ่หรือว่ารถไถ
รถไทย
รถไถความ
ก็เลยผูกแขนเพื่อนนี่
โดย
นี่บ่
โดย
พี่น้องเนาะ ไปผูกแขนเพิ่นเลยบ่ได้ไปโรงเรียน
โดย
เพราะว่า เฮาเฮ็ดเวียกแต่เพิ่นพร้อมบ่
โดย
โดย
รถความเพิ่นไปไสเพิ่นไปถือจัง
ไป เอาเข้า
เนาะ
ไปเอาเข้าอยู่นา
คือสิแห้งเติบได้เบิ่งนี่เนาะ
โดย
โดย
รถไถปีนขึ้นพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็เฒ่าอีกอะ
ฮะ
เพิ่นก็เฒ่าอีกอะ
บ่
โดย
คิดว่าคนยัง ยังน้อยยังหนุ่มสิดอก
ประมาณจำพอน้อง
คนเฒ่าแน่เนาะ เอาก็มีแต่ว่ามามื้อนี้ก็มีแต่ว่าดีมุกดีใจนำแล้วมื้อนี้ ก็เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ก็เนาะ11บ่11ล้านบ่
โดย 11 ล้าน และ 2 แสนนะ
<laughs> 11 ล้าน คักแล้วพี่น้องเลย ดีมุกดีใจนำเนาะ ที่ว่ามีผู้รักผู้ใหญ่เพิ่น ฮักเพิ่นเพลงพี่น้องเลยเนาะ
โดย
เพิ่นจังฝากเงินฝากคำมา ให้ไว้ใช้ไว้ช่วย ยามนี้ก็เรื่องข้าวเฮานี่ยังพอได้กินอยู่เนาะ
โดย
เพราะว่าหากันแล้วให้แล้วหน้านี่พี่น้องเลย มันสิอยู่ในประมาณช่วงละลาพุ่นแหละเนาะ ช่วงนั้นยามพระเจ้าลงให้ลงนาเบิดบ่ ข้าว
โดยโดยมันเบิดตั้งแต่เดือน5เลย
อ๋อเนาะ เบิดตั้งแต่เดือนห้าเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าคืนคุมื้อนี้ถ้าว่าเฮามีเวียกเฮ็ดหยังก็ไปหาเนาะ
โดย
พักผ่อนกันไปแน่
โดย
แต่ว่าช่วงนี้ก็คือเก่าเนาะบ่ได้นอนนะวัน
โดยบ่ได้นอน
บ่ได้นอน ที่ออกมา
โดยหั้นกะเทกตอนนี้ก็สิเฮ็ดบุญแจกให้เอื้อยก็บ่ได้นอน
มื้ออื่นนี่ก็สิไปซื้อ สิเฮ็ดบุญนั่นแหละ
เตรียมเครื่องเตรียมของนะว่าแต่กันเนาะ
โดย
โดย
เพราะว่ามัน มีเงินหั้นนะพี่น้องก็อยากเฮ็ดให้มัน
โดย
ถ้าว่าโจกเงินก็ย้านเงินหมด
แล้ว เพราะว่าเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลนี่ก็คือได้ยินทางน้องๆเพิ่นเว้านี่ก็ หลายเทื่ออยู่พี่น้องเนาะแต่ก็บ่ได้มีโอกาส มื้อนี้ก็โอ้เนาะ ถือเอาโอกาสนี้แหละพี่น้องเลย เพราะว่ามันได้เงิน ลมหนาวนะพี่น้องซกก็อยากแห้งๆไปเบิดเลย ขี่รถมามันแห้งลมหย่อโอ้ยบัดนี้ ว่าแต่ทางนั้นเอ้ยเวียงเพิ่นไปทางไหนเพิ่น
บ่รู้
บ่ฮู้ซ้ำ
เพิ่นมื้อเรือนแม่ตู้บ่
จักอีหยัง
จึงใช้สิออกมาช่วยเติบใช่เนาะจุจ้าเนาะ
เพราะ ออกตอนเช้าก็บ่เห็นเราเลย
บ่เห็นบ่
แม่
โดย
เพราะว่ารถซาเล้งเพิ่นก็บ่เห็นได้
ว่าสิผูกแขนอยู่นี่ก็บ่เห็นลาว ไปโป้
แต่เพิ่นมีทางไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
แต่ว่าเราออกมาเดี๋ยวนี้เนาะมีแต่ปลูกผักปลูกหญ้าเลยได้เนาะ
โดย
โดย
ผักเพิ่นพี่น้องเอ้ย ผักเป็นบัว โอ้ แต่ว่าบ่ได้มีงัวบ่แถวนี้
นี้ยังบ่ได้ทันปล่อยอยู่
ฮะ ยังบ่ทันปล่อยอยู่
โดย
โดย
เอ้าเขาเจ้ายังบ่ทันแล้วบ่ใช่เขา
แบบช่วงนี้เพิ่นยังเฮ็ดเวียกอยู่นะ
ยังบ่ทันปล่อยเนาะ
ถ้าว่าปล่อยก็ยันกินมันกินหยังเพิ่นเฮ็ดสวนมันนั่น
โอ้แต่ถ้าเพิ่นอนุญาตเพิ่น
โดย พอตกยามแลงเดือน4เดือน5พุ่น
ช่วงนี้ยังบ่ทันปล่อยอยู่พี่น้องเอ้ย
โดย
ยังเงินเพิ่นยังบ่ทันบอกเนาะไปเด้ เขาเจ้าไปไสเด้เนาะ
บ่
มีเฮือนบ่ ตอนแรกก็พากันเข้าบัดนี้
โดย
อยู่ในนี่มีหยังในสามีหยังของเครื่องเอาเมื่อเบิดแล้วบ่
เอามือหมดแล้ว
เมื่อเบิดแล้ว
โดยเพราะว่าถ้าว่าปะไว้นี่ก็ โจรลักเอาไปขาย
เอา สมมุติเด้อพี่น้องของคนบ่อยู่เนาะ
โดย
ขนาดคน เที่ยวออกมาแท้ๆก็ยังลัก
โดย
โดย
ช่วงอันพระเจ้าลักพกน้องเพิ่นมื้อน่ะ ลักไปพี่น้องเอ้ย
เป็นเสียมเป็นหยังเป็นคุเป็นหยังเพิ่นเอาไปหมด
ของคนเที่ยวไปเที่ยวมามันเต็มทางเลยพี่น้องเลยเนาะ อันนี้แหละพี่น้องเอ้ยบรรยากาศช่วงมัน ตอนบ่ายๆ มื้ออื่นนี่จังได๋จ้ะน้องๆไปโรงเรียนบ่
โดย
ไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ยขี่รถถีบมาเลยเนาะไปเนาะ
โดย
น้องแน่เด้อันเวลาน้องบ่อยู่น่ะออกมาพี่
โดยออกตลอดน้อง
ตลอด
โดย
นั่นแหละพี่น้องเลยเนาะ ก็คืออันมีอัน ข่าวดีเข้ามาอยู่บ่ช่วง
โดยก็มี
ทางบ่คำยังบ่ทันฮู้จำพี่น้องเลย มาถามทางน้องเพิ่นน่ะนะ ข่าวดีเรื่องหยังแน่เนาะ
เรื่อง เงินที่เฮ็ดกุญแจแล้วก็เรื่องเช้า
โอ้มีเสาอีก
โดย
เสาอันปลูกเฮือนนี่บ่
แม่
โดย
ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นช่วย
แม่
เพิ่น มาทางใดก็
อ้ายโทมี
ไอ้โทมี่
อ้ายทมมี
ไอ้โทมี่
โดย
<laughs> ว่าบ่ถึกพี่น้องบ่คำก็ได้แต่ว่าเพิ่นเข้ามาน่ะให้ไผเป็นสะพานบุญให้
ให้อ้ายเสียงแล้วก็อ้ายจิต
โอ้ทางบ่เสียงเพิ่นพี่น้องเลยเนาะ มีเสาแล้ว
โดย
โอ้ใกล้ได้ซะพี่น้องเลยเนาะ ใกล้สิฮอดมื้อฮอดยาม ใกล้สิได้เฮือนใหม่ได้ซะน้องนุ่งเพิ่นนี่ ดีมุกดีใจนำอยู่พี่น้องเอ้ย ว่ามาสุดก่อนก็โอ้ย เห็นทางน้องเดือนเพิ่นได้แต่ก็เอ้าบ่ได้แนมมาทางเฮือนน้องนุ่งบัดนี้ว่า ยังแปลนได้เติดอยู่ <laughs> บัดแนมไปทางเฮือนน้องเดือนบัดตั้งสุลาบอยู่เสาเพิ่น แต่ว่ายังบ่ทันได้เอามาเนาะ เสานี่ยังบ่ทันเอามาเทื่อพี่น้องเอ้ย
โดย เพราะเพิ่นเฮ็ดยังบ่แล้ว
แบบน้ำบ้านเฮาเองบ่
แม่
เพิ่นรอน้ำบ้านเฮาเองเนาะ ดีมุกดีใจนำเด้อเนาะ
โดย
แต่ว่าสิเที่ยวเข้ามาอัปเดตเบิ่งให้กับพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิ ตั้งบนใดบนใดก็ถามมาลุ้นนำกัน บ่หนาวบ่ผู้น้อยเนอะ ใช่แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เป็นหวัดเนาะ
เป็นอะไร
เป็นอยู่
โดย
ชื่อว่าเป็นแต่บ่ค่ำสิดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> เป็นสิหามื้อยังบ่เซาอยู่บ่ค่ำก็ได้ เนาะ เอา มื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยเนาะจังไดก็มีแต่ว่าก่อนสิกลับก็ให้ทั้งน้องเพิ่นได้ขอบุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น พี่น้องเอ้ยเนาะเอาน้องนุ่งขอบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่เพิ่นแหน่
โดยขอบบุญขอบคุณอ้ายทมมีเพิ่นเบอร์เด้อขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีความทางอ้าย คำนั่น
โดยเนาะแล้วก็บ่จิตพร้อมพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาจังไดก็อยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะ ทางบ่าวก็มีแต่ว่าสิกลับป้าได้บัดนี้
โดย
โดย
มื้อหน้ามื้อในพุ่นแหละสิเข้ามาเยี่ยมมายามใหม่ มื้อนี้ก็ดีมุกดีใจอยู่พี่น้องเอ้ยมานำกันสองคนไอ้น้องไอ้ต้อยมื้อนี้ <laughs> แยกกันไปเพราะว่ามีเวียก ไผก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่ว่า ระมัดระวังทางน้องๆไปทางใดมาทางใดก็ได้เนาะ
โดย
เงินที่ว่าเพิ่นเอามาให้ก็มีแต่ว่าใช้ซอยอย่างประหยัด
โดย
เพื่อเราสิได้เงินส่ำนี้ก็โอ้ ไปเฮ็ดเวียกเนาะ
โดย
ยังบ่ได้เด้ส่ำนี้
โดย
แต่ว่าเป็นล้านก็ยังหายากนะพี่น้องเอ้ย เด้อเอาจังไดก็มีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้ เอาสู้ๆเด้อเนาะ เอาสบายดีเนาะสบายด
โดยสบายดี
โอเคพี่น้องเอ้ย
ี
เบิ่งเบิ่งเบิ่งบัดนี้อันสิพาพี่พาน้องไปเลาะเบิ่งสวนผักสวนหญ้าเป็นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่พี่น้องเอ้ยโอ้ ผักอันน้องเพิ่นปลูกอะนะ คักก็ดีนี่ กำลังงาม น้องเพิ่นใส่แกบเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ผักหอม แต่ว่าบ่ได้มีหัวอัดได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ได้มีงัวอีก บ่มีงัวเข้ามาเพราะว่าทางน้องไหนเพิ่น เพราะว่า เขาเจ้ายังบ่ทันปล่อย ยังบ่ทันพร้อมให้ปล่อย ก็เลยบ่ได้เฮ็ดห้วยแค่ไว้ก็โอ้ คายอยู่ซะเนาะพี่น้องเอ้ยมันบ่มีแบ่มีงัวเข้ามารบกวนสวนผักสวนหญ้าเนาะ เอาโอเคพี่น้องทำบ่คำก็คือสิประมาณนี้เนาะก็คือสิได้ขอตัวกลับแล้วล่ะบัดนี้พี่น้องเอ้ย เริ่มบ่ายโมงเลยเด้นี่มีแต่ว่าสิพากัน กลับแล้วก็ไปหากินข้าวกินน้ำแล้วล่ะบัดนี้เอาจังไดก็มีแต่ว่าขอบบุญขอบคุณ ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะที่สุดช่วยทางนอกเพิ่นก็ได้ จังไดก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะไปทางใดมาทางใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัย คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองเด้อเนาะ เอาพี่น้องทางบ่คำก็คือสิประมาณนี้เด้อจังใดก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่คำในเด้อพี่น้องเอ้ย จังใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮง เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะบ่คำก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเอ้ย